สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อิดก็พาเพื่อนๆมาเก็บผลผลิตในสวนนะคะ จะเป็นการเก็บผลผลิตช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวแล้วค่ะ หนาวมากๆแล้ว บางวันนะคะ กลางคืนก็อยู่ที่ศูนย์องศาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะปล่อยเขาไว้ต่อไปไม่ได้แล้วค่ะ หลังจากที่อิดปล่อยเขาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะคะก็คือลองของด้วยไงคะว่าอยากจะรู้ว่าเขาจะทนหนาวได้ขนาดไหนนะคะ แต่หลังจากนี้ไปก็จะไม่ลองแล้วค่ะ จะเก็บแล้ว เพราะว่าเผื่ออากาศติดลบขึ้นมาเนี่ย แล้วผลผลิตของเราเสียหาย เราจะไม่มีพริกเอาไว้กินหน้าหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เขากำลังงามๆอยู่ก็รีบเก็บดีกว่าค่ะ พริกก็กำลังแดงสุกได้ที่เสียดายนะคะเพื่อนๆเสียดายนี่คือความเศร้าใจของคนที่อยู่ไกลบ้านที่อยู่ในโซนเมืองหนาวนะคะ เพราะว่าเราจะเจอแดดไม่กี่เดือนเองค่ะ พืชผักของเราก็โตก็แดงแทบจะไม่ทันนะคะ นี่นะคะ เขียวๆก็ยังมีเยอะเลยค่ะ ถ้ามีแดดให้เราอีกสักสองเดือนนี่จะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างนะคะ เป็นสัจธรรมเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเก็บผลผลิตหนีหนาวกันค่ะ เก็บไป เอาไปแช่นะคะเพื่อนๆ เอาไปแช่ไว้ในช่องฟรีซ เราจะได้มีพริกเอาไว้กินช่วงหน้าหนาวค่ะ นี่ก็คือการถนอมอาหารของแม่บ้านต่างแดนนะคะ พริกสดๆหน้าหนาวก็ถ้าอยากจะได้อยากจะมีไว้กินก็ซื้อที่ห้างได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับพริกที่เราปลูกเองเราก็ต้องเก็บแช่แข็งไว้อย่างเดียวค่ะ เขียวๆก็ยังมีเยอะเลยนะคะเพื่อนๆดูสิคะอืมแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เขียวๆนี่ก็กรอบอร่อยค่ะ ก็เก็บไปกินบ่อยแล้วนะคะ ไปกินกับน้ำพริกต่างๆเนาะ เผ็ดก็พอดีค่ะ ส่วนพวกแดงๆไม่ต้องพูดถึงค่ะ เผ็ดแบบสะใจเลยค่ะ เก็บไปเลยทุกอย่างค่ะ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจที่หลัง ถ้าเกิดว่าเขาเกิดอาการช็อกเป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเราก็จะไม่ได้พริก ไม่ได้ผลผลิตที่เราอุตส่าห์ปลูกมานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการเก็บเขาไปให้หมดเลยค่ะวันนี้ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นปาปริก้าค่ะ พริกปาปริก้าก็สุกไม่ทันนะคะเพื่อนๆ พริกหยวกใหญ่เนาะ ก็สุกไม่ทัน ก็กำลังเขียวๆ ไม่มีโอกาสแดง อ่า ไม่เป็นไรค่ะ เก็บค่ะเก็บ ทุกอย่างต้องเก็บแล้วค่ะ เขียวๆก็ทานได้ค่ะ เก็บไปเลย เสียดาย ไม่ทันที่จะแดง ก็จะต้องถูกตัดซะแล้ว พริกพวกนี้นะคะ ต้นพริกพวกนี้แล้วก็พืชผักต่างๆที่อยู่สวนด้านล่าง ก็จะต้องปล่อยให้เขาตายไปเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขุดเขาเข้าบ้านได้นะคะ เพราะว่าในบ้านพื้นที่เราก็เต็มแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ปล่อยเขาให้ตายยกสวนเลยค่ะ ไว้ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะ ก็ค่อยมาปลูกกันใหม่อีกทีหนึ่งละกันนะคะ สวนของเรานับจากนี้ไปก็จะเริ่มร้างแล้วค่ะ รายการต่อไปก็คงจะต้องเป็นการเคลียร์สวนนะคะ ก็คือจะต้องตัดต้นไม้ แล้วก็เคลียร์สวนพวกนี้ออกให้หมดให้ดูสะอาดสะอ้านเตรียมแปลงไว้ปีหน้าค่ะ นี่ก็เป็นผลผลิตในสวนของเรานะคะสำหรับปีนี้เนาะ ส่วนที่เหลือนะคะ ส่วนต้นนี้คือต้นมะกรูดนะคะที่อิดเอามาลงดินไว้ แต่ว่าเพิ่งลงไม่นานนะคะ กะว่าสามต้นนี้จะทดลองค่ะ ทดลองปลูกในดิน จะดูว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะเกิดมาใหม่ไหม ส่วนเรื่องตายก็ไม่มั่นใจนะคะ แต่ว่าโอกาสที่จะตายก็คงจะสูงค่ะ แต่ว่าอิจะรักษาให้ดีเลยค่ะ เพราะว่าจะกะว่าจะเอาฟางมาคลุมหน้าดินให้เขานะคะ แล้วก็ จะหาผ้าหรือไม่ก็กระสอบนะคะ มาคลุมต้นให้เขา แต่ว่าก่อนที่จะคลุมอิจะตัดใบเขาออกให้หมดทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าถึงยังไงเนี่ยหนาวมาใบเขาก็จะแห้งแล้วก็ร่วงตายนะคะ เสียดายค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดใบเขาออกไปใส่ช่องฟรีซไว้ เอาไว้ทำอาหารดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ดีกว่าจะปล่อยให้เขาแห้งตาย เสียดายเปล่าๆเนาะ วันนี้จะจัดการตัดออกให้หมดเลยค่ะ แล้วต่อไปอีถึงจะเอากระสอบหรือไม่ก็เอาผ้า ผ้าบางๆนะคะ มาคลุมไว้ให้เขา ให้ความอบอุ่นของเขาในระดับหนึ่งนะคะ แล้วมาดูกันว่าปีหน้าเขาจะเกิดขึ้นมาใหม่ไหมนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมะเขือไข่ของเราค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่ไข่นกกระจอกเทศแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีแดดแล้ว ก็จะเป็นเหมือนไข่ไก่ธรรมดาค่ะ มะเขือไข่พวกนี้ก็จะตัดออกไปเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้จะตัดออกไปก่อนสองลูก ส่วนที่เหลือก็จะลองของอีกเช่นเคยค่ะ จะดูว่าเขาจะทนหนาวได้ขนาดไหนนะคะ ส่วนลูกเหลืองๆลูกนี้ก็จะเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์ค่ะ ตอนนี้คือแก่เต็มที่แล้วดูสิคะ เริ่มแตกแล้วค่ะ เริ่มปริแล้ว ก็จะได้ตัดออกเช่นกันค่ะ และนี่ก็คือผลผลิตในสวนน้อยๆของเรานะคะ ผลผลิต ชิ้นสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็ได้นะคะ ทั้งพริกแล้วก็พริกหยวก มะเขือไข่แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ ส่วนต้นเล็กๆต้นนี้อีทจะเอาเข้าบ้านนะคะเพื่อนๆจะเอาไว้เก็บไว้กินสดๆค่ะ ผลผลิตในสวนน้อยๆของเราค่ะ ลองชั่งดูนะคะเพื่อนๆว่าจะถึงหนึ่งกิโลไหม ปรากฏว่าชั่งออกมาแล้วไม่ถึงหนึ่งกิโลค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ ผลผลิตในสวนน้อยๆของเรานะคะ ลูกอวบๆโตๆได้แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ล้างทำความสะอาด แพ็คใส่ถุงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เก็บไว้ในช่องฟิต เราก็จะมีพริกเอาไว้ทานหน้าหนาวค่ะ